อำนาจความตระหนี่เจ้าของที่มันเคยทำเจ้าของมาเนี่ยมันหักปิดหักกั้นหักพาโลกพาหลีกความมั่งความมีไปเสียแล้วมีแต่ความจนไหลเข้าและเข้าเพราะความตระหนี่ที่เหนียวเป็นทางพาให้เดินมาดั้งเดิมให้ระมัดระวังอันนี้ให้อุตส่าห์พยายาม ทุกข์ยากลำบากขนาดไหนให้ทนนะ เราทนนี้ทนเพื่อแก้ข้าศึกคือกิเลสตัวสร้างความทุกข์ให้เรา เราสู้นี้เราสู้ด้วยอำนาจแห่งธรรมที่จะเอาตัวรอดออกไป ทุกข์ก็ต้องทุกข์ ยอมรับว่าทุกข์ทุกข์นี่ทุกข์เพื่อสุข แต่ทุกข์เพื่อกิเลสนี่วิ่งตามกิเลสนี่ทุกข์เพื่อมหันตทุกข์ไม่มีทางบกบางลงไปเลยนะแต่ทุกข์ด้วยการสู้กิเลสมี ท่านจึงว่าทุกขสานันตรังสุขขัง ทุกข์เกิดในลำดับแห่ง สุขเกิดในลำดับแห่งทุกข์ว่างั้น คือเวลาผู้สร้างความดีต้องยอมรับทุกข์ซะก่อน แล้วเป็นความสุขขึ้นมาทีหลังนี่อันที่ผู้ที่สร้างตามกิเลสเนี่ย สุขสานันตรังทุกขังมีความสุขรื่นเริงบันเทิงเป็นบ้ากับสมบัติเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆเทินอยู่นี่ แล้วนี่เป็นว่าเป็นสุขในนะพอตายแล้วก็เป็นทุกข์ขณะสุขขัสสานันตรังทุกขัง คือทุกข์มันเกิดจากลำดับของสุข ที่ตั้งตน ไว้ผิดในเบื้องต้นนี่ ตั้งผิดแล้วก็ สร้างความทุกข์ขึ้นไป โดยที่ด้วยความเพลิดเพลินของใจแล้วก็ไปเป็นความทุกข์ข้างหน้า อันจึงแสดงไว้เป็นสองภาค ภาคหนึ่ง ทุกขัสสานันตรังสุขขัง ทุกข์ซะก่อนแล้วเป็นความสุขที่หลังได้จากคนปรับปรุงแก้ไขดัดแปลงตัวเองสร้างคุณงามความดีความดีแก่ตนถึงจะทุกข์ก็เพื่อความสุขอันนี้แน่นอน อันหนึ่งไม่ดัดแปลงอันใดที่กิเลสชอบนั่นอะไรแล้วเพลินไปตามมันทั้งนั้นเลย อันนี้นะเรียกว่า สุขขัสสานันตรังสุขังดิ้นไปด้วยความเพลิดความเพลินถือว่าเป็นสุขเป็นสุขแล้วก็ก่อโกยความทุกข์ในภายหลังเข้าใจไหมท่านว่าสุขขัสสานันตรังทุกขังสุขจริงในความสำคัญตัวเองเพลิดเพลินรื่นเริงบันเทิงแต่กับโลกกับสงสารไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าเป็นความสุขแล้วขันข้างหน้านั้นเป็นความทุกข์ท่านว่า นันตรังทุกขัง นั่นแหละเป็นความทุกข์นะในการข้างหน้าให้พากันพิจารณาไว้ด้วยดี